ผลยังไม่นิ่งนะคะ แม้แต่ทางกกตเองก็คงจะต้องมีคำตอบให้กับประชาชนนะคะ วันนี้กกตจังหวัดก็ทยอยรายงานผลนับคะแนนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก่อนที่จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการรายละเอียดเรื่องนี้กกตว่ายังไงบ้างนะคะ ติดตามจากคุณพิษณุแป้นวงค่ะ เชิญค่ะ
คุณเจษฎาคุณวรรณศิริครับซึ่งการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเริ่มในเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้โดยก่อนหน้านี้นะครับคุณศรีสุวรรณจันยานะครับได้มาเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งที่ส่งมาจากนิวซีแลนด์ให้เป็นบัตรดีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ของประชาชนขณะเดียวกันนะครับก็แสดงความเห็นต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นน่าจะจัดการเลือกตั้งได้ดีกว่านี้โดยไม่ให้มีปัญหาอย่างเช่นที่หลายฝ่ายนั้นสงสัยครับ กกต.จังหวัดเริ่มทยอยส่งสำเนาผลการนับคะแนนการเลือกตั้งสสเข้ามายังศูนย์รายงานผลการเลือกตั้งสสที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยล่าสุดมีรายงานเข้ามาแล้ว 16 จังหวัดซึ่งประกอบไปด้วยตราดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีประจวบคีรีขันธ์ปัตตานีพังงาระนองกำแพงเพชรน่านพะเยาพิจิตรเลยยโสธรและอำนาจเจริญทั้งนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสำเนาคะแนนเลือกตั้งถูกต้องทางผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะนำรายงานผลคะแนนมาส่งที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องการเลือกตั้งที่หลายฝ่ายติดใจจะมีการแถลงสรุปการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างไม่เป็นทางการโดยเฉพาะเรื่องผลการนับคะแนนและชี้แจงรายละเอียดต่างๆหลังการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งในช่วงบ่ายวันนี้ขณะเดียวกันในช่วงเช้าที่ผ่านมานายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญมายื่นคำร้องต่อกกต.เพื่อคัดค้านการที่กกต.จะนัดประชุมเพื่อชี้ว่าบัตรเลือกตั้งจากนิวซีแลนด์ที่มาถึงล่าช้าเป็นบัตรเสียเนื่องจากเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัยการล่าช้าเป็นเพราะปัญหาการขนส่งไม่ใช่เหตุที่เกี่ยวกับการทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตดังนั้นจึงไม่ควรทำให้บัตร 1,500 ใบเป็นคะแนนที่สูญเปล่าจึงเรียกร้องให้กกต.วินิจฉัยว่าบัตรเลือกตั้งจากนิวซีแลนด์เป็นบัตรดีเพื่อดำเนินการตรวจนับและประกาศรวมกับผลคะแนนเลือกตั้งทั่วไปไม่เช่นนั้นประเด็นนี้อาจจะนำไปสู่การยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้งทั้งประเทศเป็นโมฆะนายศรีสุวรรณยังกล่าวว่าภาพรวมการจัดการเลือกตั้งสสเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการจัดการเลือกตั้งที่ผิดความคาดหวังของประชาชนในยุคปฏิรูปหลายเรื่องอย่างเห็นได้ชัดน่าจะมีศักยภาพที่ดีกว่านี้แต่มีความสับสนเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะการรายงานผลผู้มาใช้สิทธิ์กับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ไม่เท่ากันดังนั้นการเลือกตั้งในครั้งนี้มีความเสี่ยงสูงที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งที่ไม่สุจริตโดยจะรอดูการแถลงข่าวของกกต.ในช่วงบ่ายวันนี้ถ้าผลคำแถลงออกมาไม่ถูกต้องจะฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐจากเขตจอมทองห้วยขวางและบางแคก็ได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเห็นว่าการนับคะแนนที่ผ่านมานั้นน่าจะไม่ถูกต้องและโดยเฉพาะเรื่องของการวินิจฉัยบัตรครับ